The Truth เจาะลึกจริง
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
เวรกรรมทันตาค่ะเปิดภาพหลุดสะพัดทหารเขมรพลาดค่ะเหยียบกับระเบิดที่ฝังกันเองเสียขาคาแนวหน้าค่ะ เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เห็นเลยนะคะว่าเวรกรรมเนี่ยตามเร็วจริงๆนะซึ่งเพจดังค่ะได้มีการเปิดภาพหลุดสะพัดค่ะทหารเขมรซวยนะเดินพลาดเหยียบกับบึ้มที่ฝังกันเองนะเสียขาคาแนวหน้าค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะที่กองกำลังสุรนารีค่ะพลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 แถลงข่าวผลการตรวจกับระเบิดบริเวณช่องบกค่ะบอกว่าพบทุ่นระเบิด 2 จุดก็คือจุดแรกพบ 3 ทุ่นค่ะลักษณะการวางบนผิวดินรัศมีการวางห่างกัน 40 เซนติเมตรค่ะมีใบไม้ปกปิดและจุดที่ 2 เจอ 5 ทุ่นการวางเหมือนแบบแรกค่ะแต่รัศมีการวางกระจายออกไปห่างกันประมาณ 90 เซนติเมตรค่ะซึ่งจากการกู้ระเบิดทั้ง 8 ลูกค่ะมีตัวอักษรชัดเจนสามารถบ่งชี้ได้ว่าเป็นของใหม่ค่ะเพราะหากว่าเป็นของเก่าจะมีวัชพืชปกคลุมค่ะส่วนจุดที่วางทุ่นค่ะเลยแนวการวางกำลังทหารกัมพูชาประมาณ 100-150 เมตรซึ่งกองกำลังสุรนารีค่ะจะเก็บกู้ทั้งหมดค่ะเนื่องจากอยู่ในแผ่นดินไทยโดยใช้ความระมัดระวังและคาดว่ายังมีหลงเหลืออยู่อีกเป็นหลักร้อยนะซึ่งเป็นชนิดเดียวกันตามที่ปรากฏเป็นข่าวค่ะซึ่งพลโทบุญสินค่ะกล่าวอีกว่าขณะนี้ค่ะมี 2 กรณีที่ต้องดำเนินการก็คือรายงานไปยังศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกและกองทัพบกจะนำเสนอรัฐบาลให้กระทรวงการต่างประเทศยื่นเรื่องไปที่ UN ตามอนุสัญญาออตตาวานะคะยืนยันว่าคู่กรณีเป็นคนวางชัดเจนค่ะส่วนการตอบโต้เป็นหน้าที่ของกองทัพภาคที่ 2 ค่ะที่จะดำเนินการต่อไปและก็เป็นเรื่องของการทางทหารนะไม่สามารถบอกรายละเอียดได้พร้อมย้ำว่าไม่ต้องรอคำสั่งจากรัฐบาลถือเป็นยุทธวิธีที่กองทัพภาคที่ 2 ดำเนินการตอบโต้ได้เลยค่ะพลโทบุญสินค่ะยังกล่าวด้วยว่ากรณีกัมพูชาตั้งข้อสังเกตว่ากับระเบิดถูกวางไว้ในพื้นที่ของประเทศไทยอาจเป็นไทยที่เป็นคนวางหรือไม่นั้นในความเป็นจริงโดยการวิเคราะห์จากสภาพแวดล้อมนะเป็นไปไม่ได้การวางกับระเบิดหน้าแนวผู้ที่วางจะต้องเป็นทหารฝ่ายเดียวกันก็คือทหารไทยและต้องได้รับการอนุมัติจากผู้บังคับหน่วยทหารของฝ่ายไทยเท่านั้นค่ะที่จะไปวางหน้าแนวได้ดังนั้นต้องวางมาจากด้านฝั่งตรงข้ามแน่นอนนะส่วนที่กัมพูชาปฏิเสธถือว่าเป็นคำพูดที่เขาสามารถชี้แจงได้และต้องปฏิเสธอยู่แล้วทั้งนี้ก็เชื่อว่าการวางกับระเบิดเกิดในห้วงก่อนปรับกำลังบริเวณช่องบกเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมายืนยันว่ากับระเบิดที่พบไม่มีใช้ในกองทัพไทยค่ะส่วนที่กัมพูชาอ้างว่าไทยเป็นฝ่ายวางกับระเบิดนั้นเนี่ยคงไม่มีหน่วยทหารผู้บังคับหน่วยไหน มาวางระเบิดใส่ลูกน้องตัวเองคงไม่มีนะถ้ามีก็คงเลวร้ายมากและรับไม่ได้อยู่แล้วเรามองว่าเป็นไปไม่ได้เลยเลวร้ายชั่วร้ายมากนะซึ่งการฟ้อง UN เป็นการกดดันในเวทีโลกพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ของแผ่นดินไทยมีฝ่ายตรงข้ามมาวางระเบิดตามที่ผู้นำของกัมพูชาระบุชัดเจนว่ามีการแทรกซึมเข้ามาวางกับระเบิดในช่วงที่เราถอนกำลังลาดตระเวนนะเราสามารถตอบโต้ตามขอบเขตความเหมาะสมและเด็ดขาดต่อไปค่ะขณะที่ก่อนหน้านี้นะเมื่อวันที่31กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะโฆษกกองทัพบกได้เปิดเผยถึงกระแสข่าวลือนะกรณีกองกำลังทหารกัมพูชาเข้ายึดพื้นที่บริเวณปราสาทตาควายบอกว่าปัจจุบันค่ะไทยไม่สามารถควบคุมพื้นที่ได้ 100% เพียงแต่ได้พื้นที่ควบคุมเพิ่มมากขึ้นก่อนที่จะมีการปะทะนะคะโดยแต่เดิมหากไทยวางกำลังประจำอยู่ที่ปราสาทตาควายจะเป็นความไม่ปลอดภัยในเรื่องของการใช้อาวุธจากฝ่ายตรงข้ามจึงให้ความสำคัญกับเรื่องของการคุมพื้นที่ค่ะอีกทั้งการปฏิบัติทางทหารค่ะไม่ได้พุ่งเป้าไปที่สิ่งปลูกสร้างเพียงอย่างเดียวแต่หมายถึงองค์ประกอบโดยรวมด้วยนะคะทั้งนี้ค่ะกองทัพไทยยังคงเก็บรวบรวมหลักฐานเชิงประจักษ์เกี่ยวกับการวางทุ่นระเบิด PMN 2 นะรอบปราสาทตาควายและก็ใช้เป็นหลักฐานในเวทีระหว่างประเทศค่ะขณะที่เมื่อวานนี้ล่าสุดนะวันที่ 4 สิงหาคม 2568 ค่ะเพจ Army Military Fraud ค่ะได้โพสต์ภาพนะพร้อมกับข้อความบอกว่าทหารเขมรเหยียบกับระเบิดตัวเองนะคะสะสมพร้อมกับมีโพสต์ของชาวกัมพูชาโพสต์หนึ่งค่ะระบุว่าเลือดนักสู้มาแต่กำเนิดแม้แผลจะแตะที่ขาอารมณ์เดียวกันนะคะยังอยู่กับเพื่อนของฉันในสงครามวีรบุรุษของกองทัพบกเสียสละเนื้อและขาเพื่อเขมรนะก็เรียกว่าเวรกรรมเนี่ยเห็นทันตากันเลยทีเดียวนะอันนี้ก็เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบกันอีกครั้งค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
สื่อต่างชาติอึ้งค่ะแผนรบไทยล้ำจัดค่ะงัด C4ISR ชี้เป้า F16 ปิดเกมเด็ดขาดค่ะล่าสุดดัดหลังเขมรเชิญ ICRC เยี่ยม 18 เฉลยอยู่ดีมีสุขค่ะ สื่อต่างชาติอึ้งค่ะแผนรบไทยล้ำจัดค่ะงัด C4ISR ผสานทางบกเรืออากาศชี้เป้า F16 กริพเพนปิดเกมเด็ดขาดล่าสุดดัดหลังเขมรเชิญ ICRC เยี่ยม 18 เฉลยศึกอยู่ดีมีสุขค่ะ จากกรณีที่มีรายงานว่าสื่อต่างชาติค่ะถึงกับช็อกกับยุทธวิธีการรบของไทยนะโดยใช้ระบบ C4ISR ค่ะซึ่งชี้ว่ากองทัพไทยรบด้วยสมองปั่นหัวเขมรได้อย่างแนบเนียนนะคะโดยการนำมาใช้อย่างเต็มรูปแบบในการปฏิบัติการรบกับเขมรประสานยุทธวิธีบกเรืออากาศค่ะด้วยความแม่นยำสูงสุดค่ะสำหรับ C4ISR ค่ะคือระบบย่อยเพื่อเสริมการรับรู้สถานการณ์แบบเรียลไทม์ค่ะประกอบด้วยการบังคับบัญชาการควบคุมการสื่อสารคอมพิวเตอร์การข่าวกรองการเฝ้าระวังและก็การลาดตระเวนค่ะผลลัพธ์ก็คือกองทัพไทยค่ะสามารถกดเป้าศัตรูได้แม่นยำราวกับจับวางนะจนทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายในฝั่งเขมรแบบไม่รู้ทิศทางว่ามันมาจากไหนนะขณะที่ในบทวิเคราะห์ของสถาบันด้านยุทธศาสตร์ต่างประเทศอย่าง IISS ค่ะและก็แหล่งข่าวด้านความมั่นคงของสหรัฐต่อสถานการณ์ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาในปี 2025 นี้นะคะมีการให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับมิติความเหนือชั้นทางอากาศค่ะที่ฝ่ายไทยมีเหนือกัมพูชาอย่างเด็ดขาดทั้งในเชิงคุณภาพของเทคโนโลยีกำลังพลและหลักนิยมการปฏิบัติการที่เป็นระบบระเบียบนะแล้วก็ได้รับการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องจากพันธมิตรตะวันตกมาอย่างยาวนานค่ะโดยสถาบัน IISS ค่ะได้รายงานในบทวิเคราะห์ Military Balance นะคะฉบับอาเซียนเมื่อล่าสุดนะเมื่อปีล่าสุดนี่เองนะระบุว่าไทยคือ1ใน3ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ร่วมกับสิงคโปร์และก็อินโดนีเซียนะที่มีศักยภาพด้านกำลังทางอากาศอยู่ในระดับสามารถปฏิบัติการเต็มรูปแบบในสถานการณ์ขัดแย้งจริงนะซึ่งหมายความว่าไทยค่ะสามารถปฏิบัติการตั้งแต่ ISR นะคะไปจนถึงการโจมตีทางอากาศด้วยอาวุธนำวิถีแบบแม่นยำได้นะโดยไม่พึ่งพาประเทศอื่นค่ะซึ่งกองทัพอากาศไทยมีเครื่องบินรบ F-16 และเครื่องบิน JAS-39 นะพร้อมระบบเรดาร์ GCI นะศูนย์ควบคุมการบินระบบควบคุมทางยุทธวิธีแบบลิงก์16 นะซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีประเทศใดในภูมิภาคอินโดจีนครอบครองอย่างครบถ้วนนะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีฝูงบิน C-130 และ SAAB 340 AWW and C นะซึ่งเป็นเครื่องบินตรวจการทางอากาศซึ่งทำให้กองทัพอากาศไทยค่ะสามารถรับรู้ภาพรวมของสนามรบจากมุมสูงได้ตลอดเวลาตรงกันข้ามกับกัมพูชาค่ะซึ่งไม่มีแม้แต่เครื่องบินรบประจำการนั่นเองนะขณะเดียวกันค่ะได้มีการทำดัชนี Asia Power Index นะได้จัดอันดับให้ไทยเนี่ยอยู่ในลำดับที่ 4 ของภูมิภาคในด้านความพร้อมทางการทหารในระดับปฏิบัติการแล้วก็เน้นว่าจุดแข็งที่สุดของไทยก็คือกำลังทางอากาศและการสื่อสารประสานยุทธวิธีข้ามเหล่าทัพนั่นเองค่ะทั้งยังระบุว่ากองทัพไทยค่ะมีความสามารถในการวางกำลังทางอากาศอย่างรวดเร็วและก็มีความต่อเนื่องได้ในระดับเกิน 5 วันติดต่อกันโดยไม่ต้องอาศัยฐานจากต่างประเทศซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณว่าไทยค่ะได้ยกระดับแนวคิดจากการตั้งรับเชิงป้องกันไปสู่การตอบโต้เชิงรุกอย่างมีชั้นเชิงแล้วในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาค่ะนอกจากนี้ค่ะรายงานจากฝ่ายข่าวกรองของสหรัฐค่ะโดยเฉพาะบทสัมภาษณ์ของเรือเอก คาร์ล ชูเตอร์ค่ะอดีตนายทหารเรือสหรัฐใน US Pacific Command ค่ะที่ถูกเผยแพร่ผ่านสื่อค่ะก็ยังสะท้อนความเห็นในเชิงเดียวกันว่าความสามารถของไทยในการจัดการปฏิบัติการโจมตีทางอากาศแบบ2ระลอกนะต่อเป้าหมายในจังหวัดพระตะบองและก็กำปงชนังของกัมพูชานะคะโดยใช้เพียงเครื่องบิน F-16 จำนวนรวมไม่เกิน 8 ลำแต่สามารถโจมตีคลังยุทโธปกรณ์และฐานยิง BM-21 ได้อย่างแม่นยำในเวลาไม่ถึง 10 นาทีค่ะแสดงให้เห็นถึงการวางแผนที่เป็นมืออาชีพและก็การปฏิบัติการ Net-centric Warfare นะซึ่งอิงกับการแชร์ข้อมูลเรียลไทม์ระหว่างหน่วยข่าวกรองฝูงบินโจมตีและหน่วยควบคุมภาคพื้นดินค่ะโดยบทวิเคราะห์ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่ากำลังทางอากาศของไทยนะไม่เพียงแต่เหนือกว่ากัมพูชาแบบเทียบกันไม่ได้ค่ะในเชิงยุทโธปกรณ์หากแต่ยังเหนือกว่าในเชิงวิธีคิดทางการทหารด้วยนะคะรวมไปถึงการวางโครงสร้างบัญชาการและวัฒนธรรมการฝึกที่สั่งสมมาอย่างยาวนานซึ่งก็กลายเป็นปัจจัยตัดสินความได้เปรียบในสงครามชายแดนครั้งนี้อย่างแท้จริงค่ะแล้วก็ทำให้ฝ่ายตะวันตกส่วนใหญ่เชื่อว่ากัมพูชาจะไม่มีทางสามารถพลิกสถานการณ์ได้เว้นเสียแต่ว่าจะมีประเทศมหาอำนาจเข้ามาแทรกแซงอย่างเปิดเผยหรือเปลี่ยนรูปแบบความขัดแย้งไปสู่สงครามประชาชนเต็มรูปแบบแทนนะคะโดยในรายงานค่ะระบุว่ากองทัพไทยค่ะใช้ฝูงบิน F-16 พร้อมกับระบบ C4ISR Command นะคะก็คือการสั่งการนะคะการควบคุมการสื่อสารระบบคอมพิวเตอร์ข่าวกรองการเฝ้าตรวจแล้วก็การลาดตระเวนค่ะในการวางแผนและดำเนินปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายฝ่ายกัมพูชาซึ่งอยู่ภายในรัศมีการยิง BM-21 ของกัมพูชานั่นเองค่ะล่าสุดวันนี้ค่ะวันที่ 5 สิงหาคม 2568 ค่ะกองทัพบกได้ร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศอำนวยความสะดวกให้แก่คณะเจ้าหน้าที่จากสำนักงานภูมิภาคคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือว่า ICRC นะคะประจำกรุงเทพมหานครค่ะในการเข้าเยี่ยมเชลยศึกชาวกัมพูชาจำนวน 18 นายณสถานที่ควบคุมตัวในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 2 ค่ะโดย ICRC ค่ะถือเป็นหน่วยงานด้านมนุษยธรรมระหว่างประเทศค่ะที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับเชลยศึกโดยตรงปฏิบัติงานตามหลักสากลด้วยความมีมาตรฐานเป็นกลางและเป็นที่ยอมรับของนานาชาติโดยการเข้าเยี่ยมในครั้งนี้ค่ะเป็นไปตามขั้นตอนปกติของหน่วยงาน ICRC ไม่ได้เข้ามาตรวจสอบตามข้อเรียกร้องของฝ่ายกัมพูชาที่มีการกล่าวอ้างแต่อย่างใดมีวัตถุประสงค์เพื่อรับทราบสภาพความเป็นอยู่ของเชลยศึกและเป็นช่องทางในการติดต่อกับครอบครัวอีกทั้งยังสะท้อนให้เห็นถึงความเคารพและยึดมั่นของประเทศไทยในการปฏิบัติตามหลักมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะพันธกรณีตามอนุสัญญาเจนีวาคศ 1949 ที่ประเทศไทยค่ะเป็นภาคีตลอดจนเน้นย้ำถึงความโปร่งใสในการดำเนินการนะคะการดูแลเชลยศึกด้วยศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ตามมาตรฐานและแนวปฏิบัติสากลที่เกี่ยวข้องค่ะในโอกาสนี้ค่ะกองทัพบกได้เปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่ ICRC ค่ะเข้าพบแล้วก็พูดคุยกับเชลยศึกได้อย่างอิสระโดยไม่มีข้อจำกัดเรื่องเวลา พร้อมทั้งจัดให้มีการตรวจสุขภาพเพื่อยืนยันว่าไม่มีการซ้อมทรมานหรือการปฏิบัติที่ไม่เหมาะสมตามที่มีการกล่าวอ้างในบางสื่อซึ่งไม่ตรงกับข้อเท็จจริงแต่อย่างใดค่ะนอกจากนี้กองทัพบกยังได้จัดการบรรยายสรุปให้แก่คณะ ICRC เกี่ยวกับลำดับเหตุการณ์ที่นำไปสู่การควบคุมตัวกำลังพลฝ่ายกัมพูชาในฐานะเชลยศึกตลอดจนมาตรการด้านการดูแลการรักษาพยาบาลและการดำเนินการส่งตัวเชลยศึกที่ได้รับบาดเจ็บและมีอาการทางจิตเวชกลับประเทศเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมาสำหรับเชลยศึกกัมพูชาทั้ง 18 นายนะกองทัพบกยืนยันว่าทุกนายมีสุขภาพแข็งแรงไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บโดยได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมทั้งในด้านอาหารครบ 3 มื้อสถานที่พักที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะตลอดจนการดูแลจากแพทย์ประจำพื้นที่อย่างใกล้ชิดค่ะทั้งนี้ค่ะกองทัพบกได้ปฏิบัติตามขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ ICRC อย่างเคร่งครัดที่ไม่อนุญาตให้ทางคณะผู้แทนของฝ่ายไทยและสื่อมวลชนร่วมสังเกตการณ์ในระหว่างพบปะพูดคุยกับเชลยศึกอันแสดงถึงความโปร่งใสและความร่วมมือระหว่างฝ่ายไทยกับองค์กรมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างชัดเจนค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ชายแดนระอุค่ะกองทัพไทยวางกำลังพรึบช่องอานม้าอานแซะต้อนเขมรล้ำแดนออกจากแผ่นดินขึงลวดหนามตลอดแนว กองทัพไทยเอาจริงค่ะรุกเข้าคุมพื้นที่ช่องอานม้าอานแซะวางกำลังทหารแน่นพร้อมทั้งขับไล่ชาวเขมรที่ล้ำเส้นอธิปไตยไทยออกไปให้หมดเพื่อกั้นรั้วลวดหนามตลอดแนว วันที่ 4 สิงหาคม 68 ค่ะมีรายงานว่าสื่อกัมพูชานะคะกัมพูเชียชแมเดลี่ค่ะเปิดภาพทหารไทยวางกำลังพร้อมเครื่องมือกู้กับระเบิดที่ตลาดช่องอันม้าและล้อมลวดหนามบริเวณตลาดช่องอันม้าอุบลที่เขมรอ้างว่าเป็นดินแดนของตัวเองโฆษกกลาโหมหญิงกัมพูชาโจมตีค่ะว่าไทยละเมิดข้อตกลงหยุดยิงแล้วก็มีรายงานว่าผู้บัญชาการหน่วยเขมรได้สั่งเตรียมพร้อมรบตลอดแนวป้องกันหากทหารไทยลุกล้ำพื้นที่วันนี้นะคะ 4 สิงหาคมโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชากล่าวหาค่ะว่า 11 โมงวันนี้ฝ่ายไทยได้ส่งกำลังทหารติดอาวุธพร้อมกับยุทโธปกรณ์เข้าพื้นที่อานแซะซึ่งกัมพูชาระบุว่าเป็นดินแดนอธิปไตยของตนเองภายหลังจากข้อตกลงหยุดยิงมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการแล้วอีกทั้งยังกล่าวหาว่าฝ่ายไทยได้ดำเนินการลาดตระเวนแล้วก็ลุกล้ำพื้นที่ดังกล่าวอย่างชัดเจนพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้ออกมาชี้แจงค่ะว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นก็คือช่องอานม้า ซึ่งอยู่ในเขตอธิปไตยของประเทศไทย แต่ที่ผ่านมาฝ่ายกัมพูชาเป็นผู้กระทำการลุกล้ำเข้ามาในเขตดินแดนประเทศไทย โดยฝ่ายไทยก็มีการยื่นหนังสือประท้วงไปในทุกระดับมาแล้วหลายครั้ง แต่ว่ากัมพูชาเนี่ยยังไม่ได้ดำเนินการแก้ไขใดๆ ซึ่งจากผลปฏิบัติการทางทหารครั้งนี้ของฝ่ายไทย สามารถยึดแล้วก็ควบคุมพื้นที่ได้โดยสมบูรณ์ ก็เลยดำเนินการสร้างความมั่นคงแล้วก็จัดระเบียบพื้นที่ใหม่ มีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแล้วก็ใช้เครื่องจักรเข้าดำเนินการเคลียร์พื้นที่ เพื่อขจัดอันตรายจากทุ่นระเบิดที่ฝ่ายกัมพูชาอาจจะลักลอบวางเอาไว้ แล้วก็ยังตกค้างอยู่ในบริเวณดังกล่าว ทั้งนี้ค่ะเพื่อให้สามารถวางกำลังควบคุมพื้นที่และป้องกันอธิปไตยของไทยได้อย่างมั่นคงตามแนวเส้นปฏิบัติการของฝ่ายไทย ซึ่งก่อนหน้านี้วันเดียวกันค่ะทางด้านของพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2นะคะกล่าวถึงกรณีของพลโทหญิงมาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาแถลงการอ้างว่าทหารไทยพร้อมอาวุธละเมิดข้อตกลงหยุดยิงด้วยการบุกช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานี บอกว่าเรายึดช่องอานม้าได้ก่อนจะมีมติหยุดยิง เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้จะต้องควบคุมเอาไว้อยู่แล้ว และเป็นเส้นเขตแดนของประเทศไทยกำลังทหารไทยก็ต้องอยู่บริเวณนั้น ทีนี้พอถามค่ะว่าก่อนหน้านี้ทางกัมพูชาเนี่ยละเมิด MOU 43 ด้วยการสร้างบ้านเรือนแล้วก็ตลาดลุกล้ำเข้ามาในเขตอธิปไตยของไทย ช่องอานม้าถึง 70-80 หลังคาเรือนพลโทบุญสินบอกว่าใช่กัมพูชาละเมิด MOU 43 ด้วยการสร้างอนุสาวรีย์ตาอม สร้างชุมชนแล้วก็ตลาด ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ห้ามเพราะการดำเนินการเนี่ยผิดข้อตกลงมานานแล้ว แล้วก็จะไม่ให้มีคนเข้ามาอยู่ในตลาดและบ้านเรือนบริเวณนั้นอีกแล้ว และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
The Truth เจาะลึกจริง